สวัสดีครับ ลุงหนวดพาเลาะพากินพาเที่ยวพาชมธรรมชาติครับผม เจอเห็ดอีกแล้ว นี่เห็ดแครอชครับ เห็ดพานนั่นเอง ดอกที่สวยๆ ด้วย นี่ เดี๋ยวไปแกงต้มยำต้มส้มอร่อยมากเลย ไปลองแล้ว เจอฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ 2 วัน 3 วันติดต่อกัน เลยไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ เพราะเละหมด เละฝนเนี่ย มีไหมนู่น ที่ไฮอยู่ เป็นไงฝรั่งมายืนด้วย ยืนจงกกอย่างนี้เนี่ย นี่ดอกเนี่ย จะขึ้นอยู่ใต้หญ้า หายากยาก อะไรหานี่ <laughs> อะไร ไม่ค่อยเห็นมันอยู่ใต้ นี่ เมื่อวานไปตลาด ไปเจอเขาขายกิโลละประมาณ 40 ดอลครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาทกิโลนึง แพงมากเลย มีไหม ไม่มีแล้วมั้ง ชอบขึ้นอยู่ใต้ต้นพาน แครอท ดอกหนึ่ง นู่นนู่น ดอกหนึ่ง แล้ว มีนกร้องให้ฟังด้วย เสียงเพลงบนต้นไม้ นก มีไหมพ่อใหญ่ อินิโม เอาถุงมา ถุงมาให้นะ เดี๋ยว มี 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 อันนี้ก็มี เข้าไปหน่อยนึง หาเก็บก็ระวังเลยนะครับ กลัวคนเห็น เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโรคโควิดด้วย เขาไม่ค่อยให้ออกจากบ้านกัน ต้องลับๆ ล่อๆ โดนปรับมา ฮะ ให้ดูโดนปรับ เดี๋ยว Where's the bag? อ้าว พี่ไฮมีบ่ ก็โดนปรับ ถ้าโดนปรับแล้วหนักเลยครับ คนละ 1,500 ประมาณ 30,000 กว่าบาท ถ้าโดนปรับนะ ต้องระวังให้ดีๆ ครับ เยอะแยะไปหมดเลย ดูสิ นี่ก็ใช่ ไม่เอาแล้ว พอแล้วครับ เยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าเก็บไปก็กล้าก็กลัว เพราะว่าตอนนี้ โอ้ อดใจไม่ได้ ต้องเอาอีก เพราะตอนนี้เขาไม่ให้ออกไปข้างนอกกัน โดนจับ โดนปรับ เรื่องโรคอะไรครับ โรคโควิด โอ้ย ไป นี่ได้เยอะแล้ว ได้เต็มถุงแล้วนี่ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ ดูสิ ไป จัดวอล์กกัน
How much they are.
จัดวอล์กกัน
Tell them how much they are in the supermarket.
เอกอาโชดเอาดีๆ นี่ เห็ดหน้าแร่ก็มี นี่เห็ดหน้าแร่เต็มหมดเลย ขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาประมาณโลละ 1,000 กว่าบาท ก็เลยต้องรีบเก็บ เก็บไปต้มแช่แข็ง ต้มไว้แล้วก็แช่แข็งครับ โอ้ย ไม่อยากเอา ไม่อยากได้ก็อดไม่ไหว ไปไป ไปหมดเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก่อนนะ โดนจับ เฮ้ย ข้างทางรถไฟแล้วนี่ ไป ทุกคนก็ขับอยู่ ไป โอเคนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ต่อ เดี๋ยว ดู พี่น้อง เดินเข้าในป่ากันมาเจอลูกพลับครับ ลูกพลับ ใครมาปลูกในป่ามันขึ้นเองนะเนี่ย เก็บ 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 โอ้ ได้เยอะแยะเลย มาหาเก็บเห็ดครับ หาเก็บเห็ดกันแล้วมันเจอลูกพลับ เออ เต็มหมดเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาเอาอีกต้นประมาณสักเดือนหนึ่งกำลังพอดีเลยเนี่ย แต่กลัวนกมากินหมดก่อน ตายเต็มหมดเลยสิ เต็มหมดเลย เคยขึ้น ใครมาปลูกในป่าหมดเนี่ย อยู่ข้างๆ บ้านฟาร์ม ลูกพลับ เช็คฟาร์ม ในป่านะ แต่เป็นบ้านฟาร์ม ฟาร์มเฮาส์ หาเก็บเห็ดในป่านี่กัน มีลูกอะไรบ้างด้วยเนี่ย นี่ลูกอะไรไม่รู้นะต้นนี้
Why are they on the ground?
The birds picking. นกมันปล่อยลงมาข้างล่างหมด เอาเก็บพับเห็ดหมดแล้ว โอเค ไปหาเก็บเห็ดต่อนะครับ หาเก็บเห็ดกันต่อ หลังจากไปเก็บมาเมื่อตะกี้เนี่ยครับนะครับ ไปเก็บเห็ดมาเมื่อตะกี้นี้ มาเปิดถุงดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ เปิดถุงดู เก็บอย่างรีบด่วนเลย แป๊บเดียวได้มา โอ้โห ให้ดู นี่คือดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เลยดิ ดอกใหญ่ๆ นั่นเลย ดอกใหญ่มากเลย อุ๊ย ดอกนี้เลย สะออน สะออน <coughs> สะออนเนาะ พ่อแม่พี่น้องภาษาอีสาน สะออน ไปเจอที่ตลาดเขาขายเมื่อวานนี้โลละ 40 ดอลครับ ประมาณ 1,000 บาท กิโลหนึ่ง โอ้ ตาย เห็นแล้วก็ต้องรีบเก็บมาทันทีเลย เห็ดแครอทนะครับ เห็ดแครอทหรือว่าเห็ดพานครับ เห็ดพาน มัชรูม พานมัชรูมเอง ขึ้นอยู่ใต้ต้นพานครับ ได้เยอะแยะอย่างนี้ลุงจะต้ม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วต้มไว้น้ำหนึ่ง เสร็จแล้วก็แพ็คเข้าช่อง freezer ไว้ครับ ช่องแข็งไว้ กินได้เป็นปีเลยครับ เป็นปีเลย เลย สวยงามมากเลย แต่ถูกฝนตกหนักหน่อยเมื่อวาน วันก่อนเป็นอาทิตย์ฝนตก ขนาดถูกฝนตกหนักๆ เป็นอาทิตย์มันก็ยังอยู่ได้ขนาดนี้เลย ถ้าไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะ มันจะขึ้นดีหรอก ก็ไปหาเก็บเห็ดในป่าแล้วก็ไปเจอต้นลูกพับครับ เจอต้นลูกพับอยู่ต้นหนึ่งเลย เก็บมาด้วย นี่ ลูกพับ นี่ก่อนเนาะ ลูกพับก็เต็มต้นเลย แต่เก็บมาได้พอกิน พออยู่พอกินเนาะ แล้วคนอื่นมาเจอก็เขาก็ได้เก็บไปบ้างไปด้วย แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะรวบเอาคนเดียวนะ เอาไว้ให้นกให้คนอื่นมาเห็นก็เอาไปด้วย แต่ยังไม่ถึงขนาดพอกินหรอก ต้องรอให้เขาสีส้มเข้มกว่านี้ก่อน นี่ยังเป็น ยังไม่พอเท่าไหร่ แล้วก็ต้องฝาดปาก <coughs> ฝาดปากแล้ว เพราะว่ามันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ถ้ารอสักพักนะจะมาถึงเต็มที่เลย โอ้ ตาย เดี๋ยวจะเทให้ดู ขนาดเก็บนี่ไม่เต็มที่แล้วเนี่ย เพราะยังกล้าๆ กลัวๆ กลัวเรื่องโรคโควิด-19 นั่นแหละ คือเขายังไม่ให้ออกจากนอกบ้านเต็มที่เท่าไหร่ ออกไปออกกำลังกาย ไปเดินไปอะไร ไปออกกำลังกายได้ แต่ไปเก็บเห็ดนี้ไม่ได้เลย เจอเห็นเก็บเห็ดนี่โดนปรับเลยแหละ 1,500 บาทต่อคน 1,500 บาทก็ประมาณ 20,000 กว่า โดนปรับไม่คุ้มครับ ก็รีบเก็บรีบมากัน ถ้าไม่เจอโรคอันนี้นะ นั่งเก็บไปทั้งวันนะสบายเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวงคนจะเห็น อันนี้ไปเก็บไประแวงคนเห็นไปอะ เนี่ย กล้ากลัวนะ ขนาดได้เท่านี้แล้วเนี่ย แล้วลุงจะครึ่งหนึ่งจะเอาไปทำแกงครับ แกงส้ม แกงส้ม ต้มส้มใส่ปลา ใส่มะขามเปียกดู แล้วครึ่งหนึ่งจะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ต้ม แล้วก็เข้าช่องแข็งไว้ ช่องแข็งเอาไว้ ดูสิ ไปมาแป๊บเดียว ดอกเล็กๆ ก็สวยเลย <coughs> นี่ โอ้ย เดี๋ยวในหมวกก็มี <laughs> ในหมวก ขนาดเก็บว่าเก็บพอแล้วนะ เก็บว่าเก็บพอแล้วจะเดินไปเล่นกัน เดินเล่นไปแล้วไปเจออีก ไม่มีที่ใส่ ว่าเพื่อเอาหมวกไปใส่ ใส่หมวกได้มาหมวกหนึ่ง แล้วความโลภนะ โลภของลุงเห็นแล้ว โอ้ย อดไม่ไหว เห็นแล้ว โอ้ ตาย ต้องเอามาอีก พอแล้วนะเนี่ย ตาย ได้ล้นกระด้งแล้วทีนี้ นี่หมวกหนึ่ง ต้องซักหมวกนะ โอ้ ได้ทั้งผลไม้ <laughs> ลูกพับ ได้ทั้งเห็ดครับ เข้าไปในป่าแป๊บเดียว ถ้าไม่กลัวคนตำรวจมาเจอโดนปรับเรื่องโรคโควิด-19 โอ้โห เก็บทั้งวันครับ ได้เยอะ เต็มตะกร้าเลยแหละนะ เก็บไปขายได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองทำแกงให้ชมดูเนาะ รอสักพักก่อนนะครับ รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ได้แล้วครับ หลังจากโรสต์เสร็จแล้ว หอมเลย Nice smell แซ่บๆ นี่ที่ได้มา ใส่ไปหน่อยไหม มัด ปลาย่างไว้ ปลาย่างไว้สองชิ้น ใส่เลย ย่างก่อนแป๊บ โอ้ย ร้อน ปลาแช่แข็งมาจากนิวซีแลนด์ครับ จากนิวซีแลนด์ ก้างไม่มีเลย คล้ายๆ ปลาย่างนะ ขออนุญาตชิมแป๊บนึงนะ น้ำปลาหน่อย ปลา fish sauce พอดีได้โหระพา ใบกะเพรา กะเพราโหระพาเก็บมาจากไร่ครับ สดๆ เลยนะ The fresh coriander and fresh basil ครับ เก็บจากไร่ ไม่ต้องซื้อเขาครับตอนนี้ แต่ก็หน้าหนาวเข้ามาแล้วก็คงต้องซื้อแล้วทีนี้ มีผักชีหน่อยหนึ่ง ผักชี ใส่ลงไปนะ กำลังยกหม้อลงมาข้างล่างพอดี โหระพาทั้งกะเพรา ตอนนี้ไปไม่มีแล้ว เพราะหน้าหนาวเข้ามาแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่ได้กินแล้ว เก็บครั้งสุดท้าย ใส่ ปิดไฟแล้ว ท่านก็ได้กินแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ดูสิ อุ๊ย <laughs> หกไปแล้ว ใช้ดิ เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ อร่อยดีเลย ฟันมันอร่อย แต่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ต้องให้เปรี้ยวมากกว่านี้อร่อยเลย ไม่เท่าไหร่ เหมือนเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง ชอบการเวลาเคี้ยวของเขานะ รสชาติแบบเป็นแข็งๆ หน่อยนะ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลุงด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ มีอะไรดีๆ พากิน พาเที่ยว พาเลาะ พาชมธรรมชาติมาให้ดูบ่อยๆ ตอนนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ